สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ Sky Bet ครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษครับมีการหันอัตราต่อรองของแฟรงค์แลมพาร์ดครับผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันที่จะกลายเป็นกุนซือจาก Premier League อังกฤษตกเก้าอี้คนต่อไปลงมาเหลือแค่1-2ครับคือแทง2จ่าย1ไม่รวมทุนแล้วแลมพาร์ดนะครับนำทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินครับกลับมาลงเล่นในนัดแรกหลังเบรกในให้กับฟุตบอลโลกที่ผ่านมาครับด้วยการเปิดรังกูดิสันพาร์คพ่ายต่อวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ส 1-2 เมื่อวันจันทร์ที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้เวลานี้นะครับรั้งอันดับที่ 19 ของตารางมีแค่ 14 แต้มจาก 16 นัดครับ ในขณะนี้นะครับเดวิดมอยเองกุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับตามมาเป็นเต็ง 2 ราคา 4-1 ครับคือแทง1จ่าย4ไม่รวมทุนหลังรั้งอันดับที่ 16 ของตารางมี 14 แต้มจาก 16 นัดเช่นเดียวกันครับ นี่คือ 5 อันดับอัตราต่อรองของกุนซือ Premier League อังกฤษครับที่จะอำลาตำแหน่งคนต่อไปครับ อันดับที่ 5 ครับแกรมพอตเตอร์ครับของเชลซีนั้นคือ 18-1 ครับ 4 ครับสตีฟคูเปอร์ฟอเรสต์ 12-1 3 ครับเบเนเจอร์ครับจากเลสเตอร์ของเรา 5-1 2 ครับเดวิดมอยครับเวสต์แฮม 4-1 ครับแล้วก็อันดับ 1 ครับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดครับเอเวอร์ตัน 1-2 ครับ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ